ທຸຈ້າກ່ອນ ຖ້າຢາກເບິ່ງ. ເອີ ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານ ຖ້າຢາກເບິ່ງ ຍິ້ມຫວານ. ເຮັດໜ້າຢາກໄຫ້ ຢາກໄຫ້. ຫຶນ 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 ເຮັດຫຶນ. ຜີຫຼອກ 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 ຜີຫຼອກ.
ລືມຕາມາໄດ້ເກີບ 2-3 ພັນບໍ່?
ຕົບມື ຕົບມື ຖ້າຢາກເບິ່ງນະ ຕົບມື. ເອີ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າ. ເອີ <laughs> ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານ ຍິ້ມຫວານ. ຈັກອັນຍິ້ມຫວານນີ້ລະກູ ຍິ້ມຫວານ. ປິງ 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 ເຮັດປິງ ປິງ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີເນາະ ປ້າລຸງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ຫຼິ້ນກັບຈອມຍຸດອີກກ່ອນ. ມາໃຫ້ແມ່ມາລູກມາ ເອົາມາພີ້ມາ ມາໃຫ້ແມ່ມາ ແມ່ຂໍມາ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ເອີ ຫຍັງ ມາເດີ ເພິ່ນຈັບເດີ. ຢ້ານບໍ່ເພິ່ນຈັບນະ? ຫື ຢ້ານເພິ່ນຈັບບໍ່? ຫື ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແຕ່ສ່ຽວລະ. ໂອ້ ປີນໄວແທ້. ພຸ້ນ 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 ຊິໄປໃສບາດນີ້? ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານຕົກບໍ່ລູກ? ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານຕົກບໍ່? ໄປຕໍ່ເລີຍນະ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າງາມ ທຸຈ້າ ຈ້າງາມເດີ. ໝາ ຄົນບໍ່ອາບນ້ຳເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕື່ນມາກະແລ່ນອອກມາແລ້ວອະ ຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ ໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນກ່ອນ ໃຫ້ສາຍໆກ່ອນ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າງາມເດ້ ທຸຈ້າໄວ້ ຢ້ານໝາເດ້. ເຊັດໜ້າຊື່ກະດີ້ນແດກໆເຂົ້າ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າງາມເດ້ ທຸຈ້າ. ເອີ ໝາຊິມາກັດນະ. ເອີ ຜູ້ເຮັດໜັງບູດໃສ່ຂ້ອຍກໍໄດ້. ເອີ ຜູ້ຕີຢູ່ຊະ ຕົກຫັ້ນ. ໂອ້ຍ ງອກວ່າໄງ ງອກໄດ້ວ່າ ວ່າຊິຕີເພິ່ນນະ ງອກ. ຫງາຍຫຼັງໄດ້ລູກ ຫງາຍຫຼັງຕຸ້ມ. ບໍ່ຢ້ານບໍ່ຕຸ້ມ. ເບິ່ງແດ່ຂີ້ຕານະ ເບິ່ງແດ່ ເອົາອອກໃຫ້. ເສຍດາຍບໍ່? ເສຍດາຍ. ເຮັດໜ້າໄວ້ຊ່າງເດ້.
บ่ให้กันจับ อุ้ย ตกได้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 เห็นบ่ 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 นั่น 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 มันโดนตีนะฮะ นั่น มันเป็นช่างมานะ หึ โดนไผตี เนาะ มันโดนไผตีลูก โดนไผตี หึ เฮ้ย อามู สอนดู งัวฮ้องแนวใด อามู สอนงัวฮ้องดู สอนงัวฮ้องดู เฮ็ดได้งัวฮ้องนะ เอ้ย อึ่งเผาเอ้ย อึ่งเผาแล้วไปเดาอึ่งย่าง อุ้ย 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 พุ่นน่ะ งัว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว เออ มันไปแล้วเนี่ยลูก อุ้ย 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 ตก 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 โอ้ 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 ตก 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 เออ อย่าหยุมหัวกันกว่า ไป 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 น้ำต้มมาเงินได้นะ ครกน้อย ครกน้อยนะ อย่าเฮ็ดอันนั้นนะ โอ้ น้ำมาเงิน อ่ะ ไปถิ่มลงเบิดเหื่อเบิดแฮงอะไรนะ โอ้ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นนี่ ขี้ฝุ่นนี่ เฮ้ย เฮ้ย หึ หึ ทับตีนเด้อ มันทับตีนเด้อ ครกก็เด้อ ครกน้อย ซื้อให้ไอ้วิว ซื้อให้วิวก็แต่อยู่วัดภู ครกน้อยนี่นะ มาเลย เอ้า ถิ่มมันยังนี่ อ่ะ เฮ็ดอีกแล้วต้นนั้นน่ะ มันตายย้อนเจ้าแล้วนั่นน่ะ เจน ไปเด้อ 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 มาแล้ว มากัดเด้อ โอ้ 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 ไปเด้อ แม่อ้วนเข้าในเด้อ ไป อากาศเย็นเด้อ มาเอาน้องเจนนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ จะเอาเงินบ่สบาย บ่ได้มาเฮ็ดเวียก อยู่โรงพยาบาลพุ้น เลยมาเอาเจนนี่ ให้สบาย มาเอาจอมยุทธคือเก่า มาเลี้ยงจอมยุทธก่อน เปิดห้านกะบ่มีคน อาทิตย์หนึ่งจะไปสระเทื่อหนึ่ง ก็เลยมาเลี้ยงลูกสาว เฮ็ดหยังน่ะ สิเฮ็ดนากับต้นไม้นะไป นี่อะดอกมันเนี่ย ดอกอัญชัน เอา ผู้ปะ ไปหาแม่ใบปะ หาแม่ใบปะผู้ หาแม่ใบปะ หาแม่ใบปะ เข้าไป เข้าไป หาแม่ใบเนาะ ปิด อึด เปิด เปิด เปิดดิ อุ้ย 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 ไป ไปทางใดบัดนี้ นาน นาน สิไปหานับหยังอีก ไป ย่าง ขอบใจ ไป บัดนี้ รูปเมา พอมือมันว่าง ไป ไป พุ่น ไปเลย ไปแล้วพุ่น <laughs> ใช้แม่ใบนะ ใช้แม่ใบนะ ใช้แม่นะ ใช้แม่นะ ใช้แม่ใบเลย แม่ใบอยู่ไส ฮ้องดู ฮ้องแม่ใบดู แม่ใบเด้ เออ ตัวนี้อันใหญ่กว่าตัวนั่นนะเนาะ
ใหญ่กว่าอันเช้า อัน 10 พัน
โอ้ย ย่านนะ ไป เอาไปนั่งไว้
สวัสดี สวัสดี เจ๊ สวัสดี สวัสดี จับมือกัน จับมือกัน
ข่อยยังนักอยู่เหรอ
จับมือกัน จับมือกัน
จับมือนะ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีกัน
สวัสดี
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หนักแล้ว เจ็บบ่ เจ็บไหม
มันหนักเกิบมันนี่แหละ เบิ่ง เอาออกเกิบเลย
แค่ตรงตีนลูก เออ
เฮ็ดตีสาดดิ โอ้ย เสียงล่ม เฮ็ดตีสาด
เอาตรงตีนมาใส่ไป
หึ ค่อยบอาบน้ำ ตื่นมาอยากกินแล้ว บอก วาสนาก็ไปเอาเกิบมาจากมัน ไปเอาเกิบแล้วมาจากมัน
เดี๋ยวเราลูกหนักมากเนาะ
สองคู่ว่ะ เด็กหน่อยมีวาสนาได้เกิดคู่ละพัน 2,000 มึงได้ไปมาเอารีโมทให้
เวิร์กว่าหรอก
จะเบิ่งว่ามาแม่เปิดให้เบิ่งมา ทุจ้าก่อนถ้าอยากเบิ่งเออยิ้มหวานยิ้มหวานถ้าอยากเบิ่ง ยิ้มหวาน เฮ็ดหน้าอยากให้อยากให้
ข้าวมันที่เกิด
หึนหึนหึน เฮ็ดหึน พี่หลอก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 
ลืมตาไม่ได้เกิดตัวพระพันก่อน
ตบมือตบมือถ้าอยากเบิ่งนะตบมือ เออทุจ้าทุจ้าทุจ้าเออ <laughs> ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน จักงานยิ้มบานนี่แล้วกูจะยิ้มหวาน
เฮ็ดตาปิ้งปิ้งนะเฮ็ดตา
ปิ้ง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 เฮ็ดปิ้ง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 โอ้ย แม่จะเปิดให้เบิ่งนี่มะ ไหน
กดตรงกลาง
แม่ยังเปิดบ่เป็นนี่ เบิ่งโตยัง โตยังโตกบนี่บ่
จ้อยแล้วว่ะ
ฮะ
กบดีไง
จ้อยบ่
ดูทางไหนดูไป
อันไปกินนี่ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้บ่ ใช่ อะไรจอย
บอกว่ากดขา เออ
อันนี้บ่แม่นบ่
เบิ่งที่ใจเนี่ยกบเนี่ย
เอาเนาะอันน่ะ อันน่ะเวลานั่นกะ เอองูใหญ่ แม่ใบกับอันแม่อ้วน รู้สึกว่ามันสิเท่าๆกันนะตอนนี้นะ
เออ
เออ อันนี้เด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 ้ อ้าวมันบ่มักไหม มันบ่มัก วาย
กูเบิ่งใจก่อนลูก
เออแม่อ้วนมัก แม่อ้วนมักแม่มันกินเหล้าแม่อ้วนเห็นเนาะเอาเงินใส่สายยาวแม่อ้วนกับแม่ใบนะ หาน หาน หานพาตัวนั้นไปหาหมอเลยเห็นบ่ปิ้งปลาแล้วไฟใหม่ละ หาน พาเป็ดพานกไปหาหมอ อ่ะนอนเบิ่งไหม <laughs> เพิ่นมาเพิ่นเป็นหมอ เอ้ยงูใหญ่งูใหญ่ เฮ้ยนั่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ เอาละ เฮ้ย ห้องนี้ ห้องนี้ นก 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 เห็นบ่ เห็นนกบ่ เออ เอ้ย ไปนั่งพุ้นนะ นั่งบ่นอนพุ้นไว้ ไปนอนไว้ ไปนอนพุ้นไว้ นอนพุ้นไว้ อีหล่านอนพุ้นไว้ลูกไว้ พุ้นนะ โอ้ย ยังอยากนั่งตักแม่อ้วนเนาะ แม่นเพิ่น พุ้นไว้ ไปนั่งพุ้นไว้ หล่าไปนั่งพุ้นไว้ลูกไว้ ป๊อบ ไปนอนพุ้นไว้ นอนเบิ่งไปลูกไป อยากนั่งตักแม่อ้วนนี่นะ ลุกนะแม่ เฮ้ย อากาศคือสีร้อนๆ นะ อยู่ในมันร้อน อยู่นอกมันหนาว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป อ้อมหอยกินบ่มื้อนี้ เอา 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 นานบ่ได้กินจ้ะ แม่ลูก นั่งลง นั่งลง นั่ง เออ เอาไปยัง บ่กินแล้วนี่ บ่กิน เบิดแล้ว เบิดแล้วน่ะ เฮ็ดได้เบิดน่ะ เฮ็ดได้เบิดน่ะ เห็นว่าเราขโมยเป็ดน่ะ อุ้ย เบิ่งได้เพิ่นจ้ะ เบิ่ง เห็นนะ หืม เบิ่งเป็ด เบิ่งกบ กบ กบฮ้องไง โอ้ย ปลาไหล โอ้ ได้ปลาไหลแล้ว <laughs> เห็นบ่ลูก <laughs> ชอบเรื่องนี้มีแต่กบกับเขียด อันนี้แหละเนาะ เขียดเหลืองนี่แหละ <laughs> เออ น่ะ ท่าเพิ่นเพิ่น เฮ้ย วันนี้ทาเบิ่งมัน นั่งเบิ่งกับงอกอยู่
เฮ็ดข้ากันเรียนที่หลังเลยนะ
กี่กันข้ากับเขียดเหลือง เขียดเขียวเลยเนาะ เขียดตะปาดบ่ บักกบกับบักเขียด บักคันคาก บักกบ กบกบห้องให้ได้กบนะลูก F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  เห็นกบห้องดูกบห้องดู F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 
โอ้โอ้
ฮะกบเถ่า
แกะ แกะบาน
กบเถ่าห้องโอบโอบ บอกแกะ ขอน้ำแม่ใบดิอยากแกะ ขอน้ำแม่ใบเด้อ หืม บักกบ <laughs> ในไว้อันเดียวหนาเธอนะ บอกขอน้ำแม่ใบเด้อวะ ขอดูขอน้ำแม่ใบดูเห็นไหม เนี่ยกอดไว้ดูข่อย อยากกินนะ เห็นว่ามันฟอดนะพวกกบกบเขียดนะ เอ้าคือเหลืองคือกันบัดนี้ <laughs> อ๋อเงาเพิ่น คุณน่ะเห็นบ่
พี่เจนได้ใส่ชื่อคาใคร
<laughs> นางเย็ดเล่ดิ <laughs> เฮ้ย เออ
กินกล้วยกินข้าวด้วย
จังไรเขาก็ไล่ตีหัวเพิ่นนะติ เออ
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เปิดวิทยุละ
พอแล้ว
อ่ะพรดูพรดู พรดู
แอวลันปัดปัดแปะแปะ
เห็นได้แอวลันปัดลันปัดนะ
มันหัวปัดตัวนะมันแอวอ่ะ
แอวลั่นปัดลั่นปัดเราบ่มีแอวอ่ะ แล้วก็เอาหัวเอาเลย ก็เลย กินเด้อ ตีจักบอดเฉพาะนี่ เฮ้ยมึงตื่นกินนี่เห็ดหาวอีก กินบ่ได้เด็กน้อยกินบ่ได้ กินบ่ได้ เพิ่นบ่ให้กินแต่เช้า แต่เช้าหลายเพิ่นบ่ให้กิน ไป โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอโตไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปละ สบายดีละ สวัสดีเบิดทุกคนทุกคน อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สบายดีก่อน สบายดี เออ